สวัสดีค่ะ พาเลาะสวนตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นจ้ะ ก็มาเลาะสวน ตัวนี้เป็นไอ้นั่นอะไอ้บรอกโคลีแล้วก็ กระหล่ำดอกเนี่ย ฝั่งทางนี้ต้นโตหน่อยก็จะเป็นบรอกโคลีกระหล่ำดอกฝั่งโน้น อากาศมันยังเย็นอยู่ตอนกลางคืนอ่ะ เขาก็ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะแต่ก็โอเคอยู่ เนี่ย มาใส่เอาปุ๋ยนั่นมาใส่ให้เขา ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ม้า มาใส่ให้เขา ก็ประมาณนี้เลย พยายามแบบว่าปีนี้ปลูกไม่เยอะเนาะปลูกไม่เยอะก็จะพยายามดูแลรักษาเขา ดูแลเขาหน่อย เพราะว่า มันไม่เยอะ มีแค่นี้เองสองอย่างก็แค่นี้แค่ แปลงเดียว ไอ้ที่เยอะหน่อยก็ตรงนี่แหละ ตรง ไอ้ต้นหอม หอมหัวใหญ่เนี่ยมีอันนี้แหละที่เยอะหน่อย ไปดูต่อเนาะ ตัวนี้เป็นหอมหัวใหญ่ เนี่ย ตัวนี้เยอะอยู่แล้วก็หญ้าขึ้นดูดิ เขาไอ้นี่แล้วแหละเขาติดแล้ว ทีนี้ก็หญ้าก็ขึ้นเยอะด้วย เราก็ต้องพยายามเอาหญ้าออก เนี่ย เดี๋ยวต้องมาเอาหญ้าออกอยู่ เพราะว่าตอนนี้หญ้ายังเล็กอยู่ มีแปลงนี้แหละ มีตัวนี้ที่แปลงใหญ่ที่สุด เนี่ย แต่ว่าเขาต่อยอดเขาขึ้นไอ้นี่แล้ว ก็จะพยายาม มาเอา ถากหญ้าออกเนี่ย มันกำลังเล็กๆอยู่ต้องมาถากออก พยายามถากออกบ่อยๆ เพราะว่า เราปลูกของไม่เยอะเนาะ ก็จะลงฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ2 อย่าง 3 อย่างก็หมดแล้ว เนี่ย ไปต่อ นี่เลย ดูกระเทียม กระเทียมนี่สุดยอด กระเทียมนี่สุดยอดจริงๆ ดูความสวยงามของเขา กระเทียม หอมไม่ได้ครึ่ง แต่ว่าหอมอีกหน่อยก็โตเหมือนกัน โตแบบนี้เหมือนกันหอม ถ้า อันนี้เขาดีๆเขาก็โตเหมือนกัน ถ้าได้น้ำดีๆเต็มที่หน่อย นี่แหละประมาณนี้เลย แต่ว่า บรอกโคลีเรา ปลูกไม่เยอะนะน่าจะ10 กว่าต้นเอง ปีนี้เนาะ ก็ กะว่า ผักทุกอย่างปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็มีกระเทียมกับหอมนี่แหละที่เยอะหน่อย อย่างอื่นก็อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่กระเทียมนี่ก็กินตลอดปีอ่ะ เนี่ย ไอ้ของปีที่แล้วยังไม่หมดเลย ต้องกินไปจนกว่าตัวนี้จะ ไอ้นั่นอะ ได้เก็บเกี่ยวอะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวของตัวนี้ ตัวนั้นถึงจะหมด แล้วก็ เรากินทุกอย่างเลยนะ กระเทียมอ่ะ เรากินเราทำไอ้นั่นด้วย กระเทียมผง แล้วก็แช่ตู้มั่งอย่างเงี้ย ทำหลายอย่างอยู่ แต่ก็ยัง มีเยอะ ไปต่อ แล้วเมื่อวานก็มาขุดดินตรงนี้ ขุดดินเพราะว่า ตรงนี้จะปลูกซูกินี3ต้น แล้วก็ไอ้นั่นอากาโชก ตรงนี้จะปลูกนี่แหละ ตัวที่จะได้ลงตรงนี้นะ ก็จะมีอากาโชก แล้วก็ซูกินีที่ลงตรงนี้นะ แต่เรายังขุดไม่เสร็จ นี่ ขุดได้นิด ที่จริงอ่ะ แฟนก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ใช้รถปรับหน้าดิน แต่เราขี้เกียจไง เพราะว่ามันไม่เยอะไง มันแค่นี้เราก็เลยขุดเอา อีกอย่างคือปรับมาแล้วรอบหนึ่งไง มันก็ขุดง่ายอยู่ แต่ตรงนั้นจะขุดยาก เพราะว่าเราไม่ได้ปรับเลยตรงนั้น มันถึงได้เยอะไงนะหญ้า ผักลืมผัวนะ มันถึงได้เยอะ ทีนี้ก็จะมาเก็บหญ้าออกก่อนจะปลูก เพราะว่าหญ้าอย่างนี้มันเยอะ เก็บออกก่อนที่จะปลูก มันจะได้ลดการไอ้นี่เขาหน่อย ลดการขึ้นใหม่อ่ะ ขึ้นอีกรอบนึงอ่ะ ลงไปหน่อยหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ย ต้องมาดึงดึงดึงออก เนี่ย เพราะว่าเราเคยนี่แล้ว เราเคยพรวนดินแล้วรอบหนึ่งมันก็หญ้ามันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องพยายามมาตีเอาหญ้าออกเนี่ย ให้รากเขานี่เขาจะได้ตายเนาะ ทีนี้ก็มาต่อตรงนี้ วันนี้เราก็บลูเบอร์รี่เนาะ เนี่ย มาเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยคอกเหมือนกัน ปุ๋ยขี้ม้าเหมือนกันมาใส่ แล้วก็ใส่น้ำให้เขา น้ำตรงที่แบบว่าตัวไหนที่เรายังไม่ได้ใส่ที่เรามาเสริมเนาะ ไอ้ต้นบลูเบอร์รี่ที่เรามาเสริมอ่ะ เราเพิ่งจะเอาก๊อกมาใส่ให้เขา และมื้อนี้ วันนี้ก็ลองเปิดน้ำดู โอเค เปิดน้ำแล้ว โอเคแล้ว ทุกอย่าง โอเค เขากำลังเริ่มจะออกดอก บลูเบอร์รี่ นี่คือบลูเบอร์รี่เขาเริ่มจะออกดอก คือเสร็จสิ้นแล้วนี่ดอกเขากำลังจะออกดอก ตัวนี้เสร็จแล้วเหลือแต่ใส่ตะข่ายกันนกแค่นั้นเองเนี่ย ไอ้ทำน้ำหรือเอาปุ๋ยใส่นี่คือเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ทำตาข่ายกันนก ให้เขา แค่นี้เลยบลูเบอร์รี่เป็นอันว่า โอเคแล้ว นี่เลยนะคะ ดูเขากำลังออกดอก ก็ประมาณว่าเราปลูกของไม่เยอะ เราก็จะพยายามดูแลเอา ทุกปีเราปลูกเยอะ เรา ดูแลไม่ทั่วถึง เพราะว่ามันปลูกเยอะไง แต่ปีนี้เราปลูกไม่เยอะ เราก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นี่ เพราะว่า คือลดการปลูกลง เพราะว่าเราก็เหมือนที่เราพูดนั่นแหละ คือเราไม่รู้ว่า อีกปีสองปีเราก็ได้กลับไทยแล้วงี้เราก็เลยไม่คิดที่จะปลูกเยอะ เพราะว่าอีกอย่างช่วงปลายปีเราก็ไม่อยู่เราก็กลับไทย มันก็ไม่มีใครกินอย่างเงี้ย เราก็เลยลดการปลูกลง เนี่ยสองอย่างสามอย่างนี่แหละ ก็เลยลดลง ให้มันเหลือน้อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย กินไปจนกว่าจะถึง เวลา ที่เรากลับอ่ะ เพราะว่าช่วงปลายปีเราก็กลับไทย ทุกปีอยู่แล้ว มันก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องปลูกเยอะ เพราะว่า มันไม่มีใครกิน ปลูกไว้มันไม่มีใครกิน อย่างนี้ เพราะว่านี่เราปลูกคือเราปลูกกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง ตอนที่เรากลับเฉยๆ นี่เลยประมาณนี้ แต่ว่าตัวหอมต้องมาเอาหญ้า ตัวหอมมาหญ้ากำลังขึ้นเยอะแล้ว ต้องมาเอาหญ้าออก ถากตอนนี้จะง่ายอยู่ เพราะว่าเขายังเล็ก หญ้ายังเล็กอยู่ อีกหน่อยพอรากเขาลงลึก จะเอาออกยาก แล้วหอมมันถี่ด้วยไง หอมอ่ะ ก็เลยต้องรีบเอาออก มันเยอะจริงนะ มันเยอะจริง หอม หญ้าน่ะ มันเยอะจริง เนี่ยต้องมาถากออกอย่างเงี้ย นี่ก็หญ้านะเนี่ย เราว่าเราเก็บพยายามเก็บออกอยู่นะ หญ้าแต่มันก็ เนี่ยดูดิเต็มไปหมดเลย <laughs> มีแต่หญ้าทั้งนั้น เนี่ย เราก็เลยต้องคุมเต็มที่อ่ะ หอมอ่ะ ถึงจะ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่า ถ้าไม่คุมนี่คือ ให้น้ำเต็มที่ คุมเต็มที่ หญ้าอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะโตอยู่ แต่ถ้าเราไม่ดูอะไรเลย เราปล่อยตามธรรมชาติ หัวเขาจะเล็ก น้ำไม่เต็มที่ ต้องให้น้ำเต็มที่ หัวเขาถึงจะใหญ่ เนี่ย นี่เลยกระเทียมนะสวยงามดูดิ ขึ้นสวยจริงๆเลย เราไปไทยเราจะไปปลูกที่ไทยอยู่กระเทียม กระเทียมตัวนี้เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะ แต่ว่าเขาสมบูรณ์ไง ต้นเขาก็ใหญ่ ต้นเขาก็ใหญ่ แล้วก็หัวเขาก็ใหญ่ กลีบเขาก็ใหญ่ แต่เป็นกระเทียมกลีบเล็ก เนี่ย เอาค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเลาะสวนกับแม่ทิพย์ แม่ทิพย์ทำสวนเหมือนเดิม ถึงหน้าทำสวนและทำสวนวนไป นี่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จะได้ตัดหญ้า